มาพี่น้องมื้อนี้มากิน ตำรวมนำกันตำทะเลรวม ถาดใหญ่ๆเลย หน้าตาน่ากินบ่ มาเด้อมาเด้อกินนำกันบ่ได้กินหลายมื้อแล้ว บ่ได้เฮ็ดคลิปกิน2 มื้อแล้ว 2-3 มื้อแล้วมั้ง <laughs> มาเด้อกินนำกันพี่น้องมา แซ่บๆเลย รสจัดจ้าน สวัสดีค่ะนกชฎาพรช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่นะคะเนาะ ยายกับหลานมากิน ตำทะเลรวมนำกัน ใส่หลายอย่างเลยถาดใหญ่ๆ สีสันน่ากินมากเลย ร้านเจ๊งวนบ้านเล่าหมู่เก่าเนาะค่ะเนาะ ขาประจำ แซ่บร้านนี้ รับรองว่าบ่ผิดหวัง เพิ่นขายดีคือหยังเจ้านี่ มาค่ะพี่น้องมาลุยเลย ลุยลุยเลยกินนำกัน ทำใหญ่ๆตาสวยๆที่เขานี่แหละ ผักหลายอย่างพี่น้อง มีผักกาดขาวมีมะเขือมีมะแข้งมีผักบุ้ง หลายอย่างอยู่ค่ะผักมัน แซ่บๆ แซ่บค่ะพี่น้อง มาเลือกกินนำกัน โจกับจันนอน60 บาทถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พอซื้อเนาะ พอซื้อแต่ว่า แม่นห้ามองร้อยกว่าพุ่นเด้อ อันนี้เพิ่นขายบ่แพงค่ะ เอาเบิ่งขายดีคือหยังนี่ ฝนจะตกพี่น้อง ฟ้าแลฟ้าครึ้มมาแล้ว ซักผ้าห่มไว้หลังบ้าน แต่ว่ามันก็สิแห้งแล้วล่ะติ เก็บผ้าห่ม รสชาติแล้วเด็ดอีหลีเด้ สะใจ <laughs> รสชาติเด็ดมาก มีแตงโมพร้อม เพื่อหาตบท้ายแก้เผ็ด มาแข่งพี่น้อง ฝนคือส่งเป็นจะดี <coughs> จะดีแต่หัวปีค่ะ แต่ว่าพอดีเลย อีกช่วงหนึ่งนกว่านไปบ้าง วันที่3ฝนตกมาใส่ก็พอดีเลย วันที่แตกนอขึ้นแม่ว่ะ จ้าพี่น้องมีหลายอย่าง มีปู มีกุ้ง มีหมึก มีหอย กุ้ง ปู หมึก หอย แล้วก็อีหยังอีก เล็บมือนาง แล้วก็มีอัน หมูยอนี่ นกซื้อบ่ออก <laughs> หลายอย่างเพิ่นใส่หลายอย่าง เครื่องแน่นๆเลย ครกละ60 บาท ไม่อยากจะเชื่อพี่น้อง แต่ก็ต้องเชื่อเพราะว่าซื้อมากินด้วยตัวเอง <laughs> รอหน่อยรออ่อน อร่อย ต้มพริกกระไรกัน เที่ยวออกแล้วยาน แซ่บพี่น้องเลย กินน้ำใดก็แซ่บ ข้าว คุณสามีฉีดวัคซีนผ่านฉลุย ปลอดภัยดี ผ่านเรียบร้อยทุกดีทุกอย่าง <laughs> ฉีดตั้งแต่วันที่ 4ค่ะ เพิ่นก็ โอเคดีอยู่บ่มี อันผลข้างเคียงหยังเนาะค่ะเนาะ โอเคอยู่สบายใจอยู่ ตอนแรกก็กังวลนำเลาจักหน่อย แต่เราไปฉีดมาแล้วโอเคบ่มีหยัง ถ้ามือที่แรกที่เพิ่นฉีดมาที่แรก นกก็โทรถามเนาะนกก็เป็นห่วงสามีเนาะ เลยว่า มีอาการลิ้นแห้งจักหน่อย เป็นลิ้นแห้งๆเป็นปากแห้งๆหิวน้ำว่าซั่นหิวน้ำบ่อย ก็เป็นอยู่บ่ถึงมื้อดอก อยู่บ่กี่ชั่วโมงก็อาการนั้นก็หายเพิ่นนะ นั่นแหละก็มีอาการนั่นเท่านั้นที่เพิ่นเป็น แล้วก็หาย ก็บ่มีอาการอื่นเพิ่นว่า บ่เป็นหยังก็ ดีใจแล้ว ฉีดวัคซีนก็ คันจังอยู่บ้านเฮาก็มีข่าวให้เห็นมันก็กังวลเนาะ ว่ามันมีผลอยู่อีหลีแต่ก็ มันก็บ่ทุกคนดอกค่ะมันก็แล้วแต่ร่างกายไผมันคือว่าล่ะเนาะ เป็นไปได้ก็ฉีดนั่นล่ะ ได้ป้องกัน แบบ ถาวร ถึงแม้นว่าฉีดแล้วก็ติดได้ แต่เชื้อมันก็สิบ่ได้แรงเนาะ มันก็สิเป็นคือจั่งเป็นไข้หวัดธรรมดาไปมันสิบ่ได้รุนแรง ตามที่ฟังหมอเพิ่นเว้ามาดอกว่า เพิ่นว่าการฉีดวัคซีนมันบ่มีประโยชน์ดีอยู่ ก็คือมัน สามารถต่อต้านเชื้อได้ดีนั่นล่ะ ป้องกันได้ดี ดีกว่าบ่ฉีด นกก็ลงชื่อไว้อยู่ดอกค่ะบ่รู้ว่าจักยามใด ก็แล้วแต่ เราจะถึงเวลา ว่าเพิ่นสิ เอิ้นชื่อ ฮอดคิวไปฉีดยาวัคซีนแล้วเพิ่นก็สิ ติดต่อมาแหมค่ะเนาะ ก็ลงไว้ ลงชื่อทางอสม.นั่นล่ะ หมู่บ้าน วัคซีนมายามใดเพิ่นสิเอิ้นว่าซั่นว่า ต่อมาอีกเทื่อนึง เอา มันไปเจอฝนบัดนี้ ว่าฟ้ามืดๆแล้วบัดทางนี้ก็แจ้งออกแล้วแดดออกแล้ว บ่เห็นฟ้ามืดมา ตกใส่บุบัดนี้ฝน นี่เรื่องมือนั่ง แซ่บพี่น้องแซ่บ นำกันถาดใหญ่ๆ แล้วอ่อนกรอบๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง แต่มันก็ต้องเป็นรสนี่แหละมันจังแซ่บถ้าบ่ได้รสนี่มันบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ หอยนาก็มีเด้อพี่น้อง หอยใหญ่ๆ เผ็ดเผ็ด แซ่บพี่น้องแซ่บ มากินนำกัน ถาดใหญ่ๆ เลยนี่ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เผ็ด กินแตงโมก่อนจักหน่อย กินจักหน่อย แก้เผ็ด มาได้พี่น้อง หมูก็หวานดีอยู่ แซ่บแซ่บ อันนี้แซ่บ โมกับหวานอยู่ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก็เนาะ พาพี่น้องมากินตำทะเลรวม แตงโม <laughs> แซ่บคัก เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้โห น้ำตาไหล มันก็ต้องรสนี้แหละเนาะ มันจังได้รสชาติ มันจังแซ่บ มันจังสะใจ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ พามากินตำทะเลรวมแซ่บๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ยายกับหลานช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่นี่ล่ะ ถ้าติดตามเบิ่งว่าคลิปหน้านกสิพากินอีหยังเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันแซ่บๆอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ